กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะผู้ชมอาจจะเห็นว่าทำไมถึงไม่ยอมเปิดไมค์ตั้งแต่แรกสาเหตุก็คือ นั่นแหละ เพื่อนน่าจะรู้กันดี เรื่องเสียงเรื่องเสียง ในวันนี้เพื่อนภารกิจของเราในวันนี้คือ การ ฆ่าช้างให้ได้เพื่อนเราจะต้องล่าช้างให้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า เอ้า เอ้ามังกร มังกรหาย กลับไปรับมังกรตัวใหม่ดีกว่าเพื่อน ก่อนอื่นต้องกลับไปรับมังกรตัวใหม่ก่อนไม่งั้นเราไม่มีมังกรเราอยู่ไม่ได้ ยังไงเพื่อนเราเห็นขอบขอบอยู่ ภารกิจใหม่เพื่อนเดินทางกลับไปช่วยมังกรที่จมน้ำตาย กลับไปรับมังกรตัวใหม่เพื่อนมังกรตัวเก่าจมน้ำตายไปแล้ว โอ้ย มีแต่เรื่องผิดแผนเพื่อนเกมนี้มีแต่เรื่องผิดแผนตอนแรกว่าจะขุดเหมืองได้มังกรได้มังกรเสร็จมังกรตาย เกมนี้มีแต่อะไรที่แบบคาดไม่ถึงเท่านั้นเลย โอเคเพื่อนเห็นเมืองแล้วเห็นเมืองแล้ว ได้ผิดมีมังกรอีกหนึ่งตัว งู มีมังกรอีกหนึ่งตัวที่จอดเอาไว้งูจับได้ไหมจับไม่ได้แต่น้องวัวแล้วด้วยนี่ลืมเรื่องน้องวัวเดี๋ยวขอฆ่างูก่อน โอ้ยเร็วเร็ว damage แรง damage แรงอุ้ยได้พิษ ได้พิษมาด้วยเพื่อนๆดีอยู่ดีอยู่น่าจะเอาไปทำสักอย่างได้ โอเคถึงเมืองแล้วเพื่อน มีมังกรอยู่นั่นไงจริงเพื่อนมีมังกรอยู่เราไปดูน้องวัวเราก่อนดีกว่า ที่เราเลี้ยงไว้ตอน part ที่แล้ว เฮ้ยทำไมวัวเขามันยาวจังเลย แล้ววัวเราอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงวัวเรา เฮ้ย มันขึ้นมาร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยอย่าบอกว่านี่คือสองตัวนี้คือวัวเรา แล้วเราเลี้ยงไว้ตัวเดียวนี่นะ นี่เนื้อปลาเพื่อนกับดักปลาที่เราทำไว้เมื่อหนึ่ง part part หนึ่ง ใช่ เจอมังกรตัวที่สองแล้ว ไอ้ตัวหนึ่งคือหายเลยมันตัวหนึ่งก็คือจมน้ำตายเลย โห เปลืองมาก อะไรเพื่อนเรารีบกลับไปจุดเดิมดีกว่า จุดเดิมโอเคใกล้ถึงละ ถึงแล้ว แล้วไม่เป็นไรเพื่อนมีนิสัยชอบพูดอะไรซ้ำๆอ่ะ ถึงแล้วแล้วก็จะพูดซ้ำกับตัวเองในใจอะถึงแล้ว อันนี้ก็พูดแบบ เฮ้ย ยานพาหนะใหม่วันนึงวันนึงเดี๋ยวจอดที่ที่มันไม่มีน้ำดีกว่าเพื่อนเข็ดเข็ด ยานพาหนะใหม่ ว้าว Amazing นะเพื่อนได้ยานพาหนะใหม่เฉยเลย แต่คือเราเอามังกรไปจอดก่อนดีกว่าเพื่อนเดี๋ยวค่อยมารับน้อง <laughs> ได้สัตว์ใหม่อีกแล้ว เจ้าของช่อง bibun กับสัตว์วิเศษ <laughs> กับสัตว์วิเศษกับถึงถิ่นเอ้ยถิ่นที่อยู่ อะไรสักอย่างลืมชื่อละหนังที่มันเพิ่งมาใหม่ เห็น โอเคลงได้ละ โอเคถึงบ้านแล้วเพื่อน part นี้เราจะมาจับเอ้ยมาล่าช้างเราต้อง craft อาวุธมาล่าช้างก่อน เราต้องหาเพชรสี่ชิ้นมันต้องไป นั่งหาเพชรสี่ชิ้น แต่ก่อนอื่นเราลงไปใช้แมงป่องหาดีกว่าเพื่อนมังกรน่าจะไม่ work จริงมังกร work แหละแต่ว่าอยากขับแมงป่อง <coughs> ขี่เออขี่ เฮ้ย <coughs> ปล่อยเขาไปแล้วกันคนนั้นคนนั้นน่าจะแย่งแมงป่องมาแล้วเขาน่าจะเห็นแมงป่องแล้วเขาก็ขึ้นขี่แมงป่องมาที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามา เอามังกรไปหาเพชรต่อดีกว่าเพื่อนเพื่อ ทำภารกิจล่าช้างในวันนี้ ตามภูเขาเมื่อเราจำจาก part ที่แล้วแล้วก็ part ก่อนนู่นแล้ว มันจะอยู่ตามซอก ซอกซอยในภูเขา น่าจะอยู่เหมือนเหมือง เฮ้ยมีคนขับมังกรเหมือนกันฮัลโหลโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตรงนั้นเพื่อนน่าจะเป็นเหมืองหรือไม่ก็เพชร น่าจะเป็นเอ้ยมันเป็นเหมืองนี่ แล้วก็มีต้นไม้แปลกๆด้วยเพื่อน ที่นี่แปลกทุกอย่างเลย ต้นไม้มันมันแปลกมาก เราจะพามังกรเข้าไปด้วยเพื่อนกลัวว่ามังกรจะหายไง จะปลอดภัยไหมเนี่ยเรากลัวมังกรหายอะเรารักมังกร มังกรมีประโยชน์อยู่นี่ก่อนนะลูก เอาเชือกผูกไว้ได้ไหม ไม่ได้อะ ไปมันต้องลาจากมังกร อุ้ยนี่อะไรอะ ขุดไม่ได้ผนังถ้ำโอเค เพื่อนขออภัยที่เสียงดังด้วยนะเพราะว่าเสียงเพลงข้างนอก จาก part หนึ่งนู่นเราเคยบอกไปแล้ว มีเนื้อเราว่าเนื้อไม่จำเป็นหรอกอุ้ย obby เพื่อน
ไหนอะ
นี่ obby
ใครสร้างไว้หรือว่ายังไง
น่าจะไม่มีคนสร้างอาจจะเป็น map ของมันอยู่แล้ว
อยากจะเล่น map Survival Obby อะไรสักอย่างเนี่ยแต่จำไม่ได้
อือ
มันไม่มีอะไรสักอย่าง
ไม่มีพวกแร่ธาตุเลยเพื่อนแร่เราต้องการแร่พวกเหล็กอะไรเงี้ยมันเอาไว้ทำอะไรสักอย่างได้ เราต้องระวังลาวาด้วยไม่งั้นเราอาจจะตายได้เพราะถ้าเกิดว่าเราตายแล้วเราว่า
ต้องการ
เปลืองมากๆเพราะถ้าเกิดว่าเราตายเราต้องเริ่มใหม่เพื่อน เดี๋ยวกินไข่ดาวดีกว่าแล้วก็กิน น้ำ ที่มันมีน้ำขวดด้วยว่ากินทีเดียวคือเลือดเอกินทีเดียวหลอดน้ำจะเต็มเลย แต่ว่าเราไม่กินเพราะว่าเก็บเอาไว้เผื่อในสถานการณ์ฉุกเฉิน อุ้ยเพื่อนคนนั้นเขาเพิ่งฆ่างูเลยเราเพิ่งสังเกตเขาฆ่างูเพราะมันมีพิษงูตกอยู่ สวัสดีเพื่อนเราเป็นมิตรนะเรามาดีเรามาดี เรามาดีนะเพื่อน โอ้ ไม่ เราต้องเริ่มใหม่หมดเลยเพื่อน อุ้ย โหเกิดมาก็อยู่ที่ดีๆนะเนี่ย เราต้องเริ่มใหม่หมดเลย เพราะไอ้ชั่วนั่นเพื่อนเราจะกลับไป
เราเป็นมิตรแต่เขาไม่เป็นมิตร
ใช่เขาข้าวทิ้งเลยอะไรเนี่ยต้องเริ่มใหม่เพื่อนรีศูนย์ใหม่หมดเลย เกมนี้มันมีแต่เรื่องให้เราแปลกใจเพื่อน เอาจริงไหม มีแต่เรื่องแบบไม่คาดฝันทุกอย่างเลยเกมเนี้ยเดี๋ยวเรารีบกลับไปที่หมู่บ้านเหมือนกันดีกว่าเพื่อนกลับที่หมู่บ้านเดิมเพื่อไปรับ รับน้องวัวหรือว่าจะ ไปเอาน้องแมงป่องดี มันจะเรื่องแปลกๆอะเพื่อน ไม่ใช่เรื่องแปลกๆต้องเรียกว่าเป็นเรื่องไม่คาดฝัน แล้วเรากลับไปที่แม่น้ำมาดีกว่า กลับไปที่แม่น้ำเลยดีกว่า หรือว่าสำรวจหมู่บ้านอะ เลือกไม่ถูก คลิปนี้ โอ้ สายฟ้าต้องหลบสายฟ้าเลยเพื่อนพายุเข้าตรงนู้นมันไหลแล้ว ต้องหลบสายฟ้าหลบสายฟ้า เอาเพราะว่าคลิปนี้อาจจะยี่สิบนาทีเพื่อนจำไว้เพราะว่า ต้องเริ่มใหม่หมดเลย นี่คือที่ปลูกมันปลูกพวกของอะไรของเขาอะ นั่งไงน้องวัวเราเลี้ยงไว้ ที่นี่ไม่มีมังกรแล้วเพื่อนมังกรไปหมดแล้วอะไม่จะไปหมดแล้วสิต้องใช้คำว่า
เดี๋ยวเรื่องเขามาแล้ว
อุ้ย ต้องเริ่มใหม่อีกแล้วเพื่อนๆ
บอกว่า
ไม่ใช่คนเดิมคนใหม่มันเกิดที่เดิมมันเกิดที่เดิมตลอดเลยนี่ เราจะอยู่กับคนนี้ดีไม่เอาเพื่อนเราจะไปอยู่จุดอื่นแล้ว
เรื่อง
เอาว่าขอจบ part นี้ด้วยการเริ่มใหม่
เร็วเกิน
เออใช่เร็วเกินไปอ่ะ ทำไมเดียวเนี่ยเราต้องเราต้องเริ่มใหม่หมดเลยอะไรเนี่ย แล้วเราจะกลับไปที่บ้านเก่าเราเพื่อนมันน่าจะยังอยู่ บ้านเก่าของเราอยู่ตรง โอเคเดินตรงไปเรื่อยๆก็น่าจะถึงละ แล้วต้องระวังเรื่องสายฟ้าเพราะมันจะมีฟ้าผ่าด้วย แล้วก็อย่างนั้นตรงแถวบ้านเก่าเราน่าจะมีทอร์นาโด แต่ก่อนอื่นเราครับอุปกรณ์สำหรับขุดแร่ดีกว่า อุปกรณ์สำหรับขุดแร่เพราะเราเจอเพชรข้างหน้าแล้วตอนนี้ อุปกรณ์ขุดแร่ ที่เราคราฟได้ตอนนี้มีแค่ อ่ะครับอันนี้ไม่ได้ด้วย ขุดไม้ก่อนมันตัดไม้ที่ไม่ใช่ขุด ออกออกไม่ไรเบอร์ไม้ใช่ไหม <coughs> โอเคครับเสร็จแล้ว ต้องขอโทษเพื่อนจริงๆเพื่อนอยู่ดีก็โดนฆ่า น่าจะระวังให้มากกว่านี้แล้วเราลืมได้ไงว่านี่เป็นโหมด พี วี พี เพื่อนเราเล่นอยู่เนี่ยคือโหมด พี วี พี โหมดที่ทุกคนฆ่ากันได้เสรี แล้วน่าจะเลือกโหมดโซโล่เมื่อตรงหน้านั้นอะตรงหน้านั้นมันจะมีให้เลือกโหมดโซโล่อยู่ เรามันโน้นเองมัน ซึ่งตอนนี้เราถูกทางใช่ไหม ถูกโอเคใกล้ถึงแล้วนี่ไงถึงแล้วเจอแล้วน้องแมงป่องน้องแมงป่องน้องแมงป่อง
น้องแมงป่อง
น้องแมงป่องโอ้ โอ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรนะ
ไม่ใช่มันคือแคมป์ไฟนี่ว่าแมงป่องนี่ ได้แมงป่องมาขับแล้วเพื่อน
บอกตัวอะไร
ก่อนอื่นต้องครับอุปกรณ์มาฆ่าช้าง อุปกรณ์สำหรับฆ่าช้าง ดาบดาบตอนนี้เราขาดแค่ไม้เคไม้ easy แล้ว เอาดาบไปฆ่าช้างเพราะภารกิจของวันนี้คือฆ่าช้าง แล้วเราก็ต้องเริ่มใหม่ด้วยไม่เป็นไรเราแค่ปีนขึ้นไปตรงนู้น พอขึ้นในบนตรงนู้นได้แล้วก็จะไปที่บ้านเก่าไปเอาของเดิมๆได้ แล้วมังกรตัวสุดท้ายแล้วมันจะคำโดนขโมยไปแล้วเพื่อน เฮ้ย ถ้าจะเป็นมังกรเอ้ยเป็นอ๋อคนคนนั้นไงที่เขาขับมังกรกับเราตอน part ที่แล้วอ่ะ เอ้ย part นี้นี่หว่าไม่ใช่ part ที่แล้ว
แล้ว
ต่อไปเราขอ craft ดาบก่อนครับโอเคได้ดาบแล้วเพื่อน ขับแมงป่องขึ้นไปด้านบนก่อนดีกว่า แมงป่องใช้ไม่เหมือนมังกรเพื่อนมังกรใช้ดีกว่านี้ เสียดาย เสียดาย มันปีนขึ้นไปเอ้ยเผลอกดกระโดด โอ้เอาอีกแล้ว เฮ้ยแมงป่องมันกระโดดเองได้ด้วยเพื่อนๆดีอยู่ดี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  นั่นไงบ้านเราใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเราอยู่ตรงนู้น แล้วภารกิจวันนี้คือฆ่าช้าง เจอหมู่บ้าน บ้านเดี๋ยวเราค่อยมาแวะอีกที เราไปที่บ้านเก่าก่อนบ้านเก่าเราอยู่ตรง บ้านเก่าเราโอ๊ย น่าจะอยู่ตรงนี้เออใช่ตรงนี้ โอ้ยเผลอกดกระโดดอีกแล้วหรือว่ามันกระโดด auto มันกระโดดอัตโนมัติอะ <coughs> คนตรงนั้นก็ยังเล่นอยู่นะเพื่อนว่าเดี๋ยวอย่านะอย่าบอกนะว่า ตกน้ำแล้วตายอ่ะ น้องไม่ตายใช่ไหมลูกโอ้ไม่ตายตกใจหมด เข็ดจากตามังกรนี่ไงจริงด้วยบ้านเรายังอยู่โอเคเพื่อนได้บ้านใหม่แล้วเย้มีบ้านอยู่แล้ว แค่ตอนนี้เราแค่ฆ่าช้างก็คือจบคลิปแล้วเพื่อน ไปไปฆ่าช้างกันเพื่อจบคลิป และนี่คือ part สุดท้ายเพื่อนถ้าเกิดว่า part นี้มีไลค์เยอะเราจะกลับมาเล่นอีกจำเอาไว้ part นี้มีไลค์เยอะกลับมาเล่นอีก
มีไหลเยอะ จะกลับมาเล่นอีก
โชะโชะโอ้โหเลือด
ไม่ท้องน้ำร้อนน่ะนะ
ไม่เป็นไร เรียบร้อยเพื่อน อร่อย
อร่อยเหรอ อร่อยเหรออร่อย
เอาเป็นว่าขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ละกันเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยอยากจะเห็นเล่นอีกก็กดไลค์เยอะๆเพื่อนนี่คือ part สุดท้ายแล้ว
กดติดตามด้วย
กดติดตามด้วยกดแชร์ด้วยไอแชร์ไม่ต้องจำเป็นก็ได้จะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ